สวัสดีท่านผู้ที่ติดตามรายการเช่ ธวัชชัยเล่าเรื่องทุกท่านนะครับ พบกับผมเองนะครับ เช่ ธวัชชัยครับ ก็มีพี่น้องที่ตามรายการนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปใต้รูปภาพที่ผมโพสต์ลงไป รวมแม้กระทั่งทักในแชทในไลน์กันมาหลายคนครับผมว่าผมจะมีเหรียญจตุรพิธพรชัยแบ่งไหมนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับการปลุกเสกจากสุดยอดคณาจารย์ครับผม ที่ผมได้เปิดตำนานไปคลิปก่อนหน้าแล้วสามารถย้อนไปชมได้ครับ จะรู้ว่าเหรียญรุ่นนี้สุดยอดขนาดไหนครับผมนะฮะ จากที่ผมเคยแบ่งในรายการมาหลายๆหลวงพ่อครับไล่ตั้งแต่เหรียญพญาเถาะหลวงพ่อชะไหนนะฮะเหรียญหลังยันตะก้อหลวงพ่อชะไหนนะครับ แล้วก็เหรียญเจ้าสัวพยะวัฒท่าข้าม เห็นไหมครับ ตอนที่ผมเปิดแบ่งปันก็หลายๆคนก็โทรมาถาม ก็ขอบคุณครับกันไปไม่ได้สนใจอะไรครับ แต่ปัจจุบันครับผม เห็นไหมฮะวัตถุมงคลที่มีประสบการณ์มี story แสดงให้เห็นว่าราคาขยับแรงมากๆครับผม ซึ่งผมก็บอกแล้วครับผมเก็บสะสมวัตถุมงคลจากประสบการณ์จาก story เนี่ยจะมีความสุข แต่ราคาขึ้นเป็นผลพลอยได้ และก็เป็นส่วนใหญ่ด้วยพระที่มีประสบการณ์เนี่ยราคาจะขึ้น เช่นเหรียญพญาเถาะหลวงพ่อไฉนนะครับ เมื่อก่อนเนื้อทองแดงหลังยันนูนผมก็แบ่งรายการองค์ละ 2,000 ปัจจุบันที่สวยก็ 6,000 ดูครับ เวลาไม่ถึงปีนะฮะเหรียญหลังยันตะก้อนะครับ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาผมแบ่งเนื้อปอกลูกปืนถ้าจำไม่ผิดนะเหรียญละ800นะพวกเลขปกตินะทองแดงเหรียญละ700ค่าส่ง50ปัจจุบันปอกลูกปืนไปเท่าไหร่ ทองแดงไปเท่าไหร่ครับ และที่ชัดเลยไม่นานมานี่คือเจ้าสัวหลวงพญาวัดท่าข้ามครับ ตอนผมแบ่งปันในรายการก็มีพี่น้องโทรมาหาหลายคนครับผม เวลาผมบอกราคาไปก็ว่าแพงบ้างอะไรบ้าง ต้องเข้าใจครับผมเวลาผมเช่ามาเนี่ยผมเช่าจากสายตรง ซึ่งผมไม่เป็นเนาะแรกๆเวลาจะไปเล่นสายเนี่ยต้องเช่ากับสายตรงเช่าแพงไม่ต้องกลัวขอให้พระแท้นะครับผมก็จะปล่อยก็บวกราคากำไรออกไปอีกนิดหน่อยนะครับผมซึ่งผมก็เช่ามาเต็มอยู่แล้ว แต่อย่าลืมว่าสภาพตลาด demand supply มันไม่ balance นะครับผมเห็นไหมฮะพระดีมีประสบการณ์จากที่ผมเคยแบ่งปันให้ผู้ติดตามรายการบอกว่าราคาเต็มแล้ว ปัจจุบันเป็นไงครับผม ถ้าจำไม่ผิดเจ้าสัวเนื้อเงินหลวงพ่อยะนี่ผมแบ่งไป 4,000 กว่าบาท ปัจจุบันที่สวยจมูกโด่งเป็นหมื่นกี่เดือนครับ 2-3 เดือนผ่านมาเอง มันแสดงให้เห็นว่าพระที่พุทธคุณดีมี story ครับผมฮะ เป็นที่ต้องการของคนทั่วไป จะแพงเฉพาะวันเช่าครับผมนะฮะแต่ต้องทำใจอย่างหนึ่งคือถ้าเราสะสมพระเก่าเนี่ยเหมือนเหรียญจตุรพิธพรชัยเนี่ยครับสร้างตั้งแต่ปี 2518 ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญกลางๆเนาะก็ไม่ถือว่าเก่ามาก แต่ก็ระยะเวลาในการจัดสร้างก็ผ่านมานานแล้วนะครับผมการจะไปหาสภาพสวยๆเนี่ย มันก็หายากมากๆนะครับผมจะบอกให้นะครับต้องทำใจนะใครเล่นพระเก่าต้องดูสภาพให้เป็นนะครับผมเพราะว่าเหรียญสวยเนี่ยจะแพงจัดๆเลยนะถ้าเป็นเหรียญเก่าเนี่ยนะครับผมบางคนเคยเช่าเล่นแต่พระใหม่ไงรู้ว่ามาลองเช่าพระเก่าดูเห็นสภาพโอ้โหเฮ้ยมันไม่เหมือนอะไรในรูปเลยว่าอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเข้าใจสภาพการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระด้วยนะครับผมเช่นเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเนี่ยอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อไฉนเนาะอันนี้เอามาให้ดูตัวอย่างนะครับเห็นไหมเป็นเหรียญใหม่เห็นไหมครับสภาพก็จะกิ๊บนะครับดังนั้นเรทราคาก็จะไม่ต่างกันก็จะเล่นกันแค่เลขแล้วก็ฟอร์มแค่นั้นเองนะครับสภาพก็จะคล้ายๆกันหมดราคาก็จะไม่ต่างกันนะครับแต่พระเก่าจะมีเรทราคาครับผมสวยมากสวยน้อยสวยจัดสวยจัดก็คือแพงโดดไปเลยนะครับผมเนี่ยวันนี้ผมจะนำเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเหรียญพุทธคุณจริงๆผมอยากให้ผู้ติดตามรายการลองมาใช้ครับผมลองเอาไปใช้แล้วจะรู้ว่าเหรียญเนี่ยขอได้ นะฮะผมใช้ติดตัวตลอดนะครับผมชีวิตไม่เคยตกต่ำครับผมไม่เคยมีอะไรติดขัดเลยมันเหมือนโล่งไปทุกอย่างจริงๆครับผมนะและนอกจากที่ผมเล่าผมไปศึกษา story จากคนอื่นเนี่ยเป็นเหรียญประสบการณ์นะครับผมแคล้วคลาดนะฮะใครไปใช้ปลอดภัยกันสิ่งไม่ดีไม่งามครับผมนะวันนี้ผมจะมาแบ่งในรายการนะครับผมนะฮะใครที่ชอบพระจากพุทธคุณนะครับและก็เคยติดตามช่องเรามาอย่างยาวนานเนี่ยจะรู้ว่าผมเนี่ยนำมาแบ่งพระในรายการเป็นพระประสบการณ์นะครับผมและก็ไม่ต้องห่วงครับอนาคตเนี่ย ขึ้นแน่นอนราคาไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่าสตอรี่ประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นใครๆก็อยากได้มาครอบครองจะแพงเฉพาะวันเช่าแต่ถามว่าราคาแพงมากไหมก็ไม่มากนะครับผมสำหรับพระเก่านะผมว่าถูกกับพระใหม่อีกแถมการจัดสร้างชัดเจนขนาดนี้นะครับผมนะอ่ะนะครับนี่ หลวงพ่อออดวัดบ้านช้างครับผมนะฮะนี่ก็จะมีหลายเรทราคานะครับผม สภาพนี้นะครับ นะใครสนใจนะครับผมเปิดไว้ 4,300 พร้อมส่งครับผมนะฮะ 4,300 พร้อมส่งนะครับสภาพนี้นะครับผมนะฮะมันก็จะมีหลายราคาสภาพต่างกันนะเนี่ยครับผมนี่ สภาพอีกประมาณนึงนะครับผมองค์นี้ก็เปิดไว้ 4,000 พร้อมส่งครับสภาพนี้นะครับผมก็มีอย่างละไม่กี่เหรียญนะครับเหรียญราคานี้เพราะผมก็ชอบนะเหรียญจตุรพิธเนี่ยผมบอกแล้วผมสะสมพระ story ไงเพราะว่าพระประสบการณ์เชื่อผมครับเก็บพระจากประสบการณ์คุณจะมีความสุขเห็นไหมฮะนี่อันนี้ก็อีกสภาพหนึ่งครับผมนะ นี่เห็นไหมครับ นี่แบบนี้ก็ 3,800 ครับผมเห็นไหมฮะราคาก็จะต่างกันนิดหน่อยเห็นไหมครับผมราคาจะต่างกันนิดหน่อยนะครับเพราะเป็นพระเก่าไงการจะไปหาพระเก่าสภาพกิ๊บกิ๊บฟังผมไว้นะถ้าพระเก่าสภาพกิ๊กกิ๊กเห็นแบบโอ้โหผิวไปแบบนี้เลยเนี่ยนี่พระเป็นพระเก่านะเป็นเหรียญจตุรพิธสร้างมาปี2018ยกตัวอย่างเนาะ สภาพแบบนี้โอ้โห เขาจะรู้กันครับในวงการพระเก่าถ้าเจอสภาพกิ๊กๆเนี่ยระวังไว้เลยโอกาสทำผิวมีสูงนะครับถ้าเป็นพระแท้ส่วนมากก็ทำผิวอะนะฮะดังนั้นพระเก่าอ่ะส่วนมากจะหาสภาพกิ๊กๆอ่ะไม่ค่อยมีหรอกครับผมนะฮะคนที่เคยเล่นพระมายาวนานอ่ะจะรู้ว่า พระใหม่ซื้ออะไรมาซื้อมาตอนไหนก็ได้แต่สภาพที่สวยแต่พระเก่าต้องฝึกดูต้องทำใจหน่อยนะครับผมต้องเข้าใจธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงสภาพพระเนาะดังนั้นการจะได้สภาพกิ๊กๆไปเนี่ยนะมันก็ยากเพราะว่าระยะเวลาในการจัดสร้างมันยาวนานมาแล้วอะนะครับผมนะฮะนี่อันนี้หลวงพ่อถินวัดป่าเลไลครับผมเป็นเหรียญจตุรพิษนะนี่นะครับ สุดยอดเหรียญประสบการณ์นะครับหลวงพ่อถินเคยบอกว่าท่านมีวิชาอะไรท่านใส่ไปให้หมดครับผมนะแล้วก็ตอนปลุกเสกพิธีใหญ่รวมเกจิอีกสุดยอดทั้งนั้นนะครับผมนะเนี่ย สภาพนี้หลวงพ่อถิน 4,000 ครับผมนะฮะ 4,000 นะครับ 4,000 ก็มีไม่อย่างละไม่กี่เหรียญ นะครับผมนะ สภาพแบบนี้นะครับประมาณนี้ก็ 3,700 ครับหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลครับผม 3,700 นะครับ มีอย่างละไม่กี่เหรียญนะครับ นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็สภาพประมาณนี้นะครับผม นี่ สภาพนี้ 3,500 ครับ 3,500 นะครับ ราคาจะไม่ตายตัวพระใหม่เนาะมันก็จะแล้วแต่สภาพด้วย แต่ต้องเข้าใจว่าถ้าสวยจัดดีแพงเลยนะถ้าสวยจัดพระเก่านี่จะแพงเลยนะครับผมนะฮะนี่อันนี้หลวงพ่อโกยวัดพนัญเชิงครับผมนะฮะ ครับผมนี่ สภาพนี้ 2,500 ครับ นะฮะ 2,500 ก็จะมีด่างมั่งอะไรบ้างครับผมจะหากิ๊บๆเหมือนพระใหม่คงยากนะครับนะฮะ สภาพนี้นะครับผมนี่สภาพด่างมั่งอะไรบ้าง 2,300 ครับผมนะฮะเหรียญไหนก็ได้ผมบอกแล้วครับผมเหรียญจตุรพิธพรชัยเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยเหรียญไหนก็ได้ครับเหรียญไหนก็ได้นะครับเหรียญไหนก็ได้แล้วพ่อออดตอนปลุกเสกมียันเถาะมหาพรหมตัวแดงมันหันไฟลอยจากปากท่านคิดดูครับผมนะครับเพราะตอนปลุกเสกเนี่ยหลวงพ่อกวยว่าท่านสริวิชาคงกระพันขั้นสูงครับผมนะฮะหลวงพ่อกวยบอกอย่างนั้นเลยนะครับผมนะฮะ เหรียญจตุรพิธผมบอกแล้วครับอยู่ที่งบเราเลยใช้เหรียญไหนก็ได้ครับผมเหรียญไหนก็ได้เพราะนอกจากเกจิแต่ละองค์นั้นนะทำการปลุกเสกเดี่ยว1เดือนเต็มแล้วนะฮะก็นำมาเข้ารวมพิธีใหญ่อีกทีนึงครับผมพูดง่ายว่าทุกองค์ที่เสกแต่ละเหรียญนะมารวมปลุกเสกรวมอีกทีนึงนะและนี่มนต์เกจิมาเพิ่มอีกพูดง่ายว่าเหรียญเดียวเนี่ยพุทธคุณครบเครื่องครับผมเหรียญไหนก็ได้บางคนก็บอกว่าเล่นแค่หลวงพ่อกวยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าหลวงพ่อกวยได้เสกเหรียญจตุรพิธไหมล่ะเสกเหมือนกันนะครับผมนะฮะดังนั้นโอ้โหผมจะบอกให้ว่าที่หลวงปู่ดูคัดมาไม่ธรรมดาแต่ละองค์อ่ะผมบอกตรงแค่นั้นนะครับผมนะฮะเหมือนเอดเวนเจอร์เนาะเช่นหลวงพ่อกวยเป็นทออะไรอย่างเงี้ยหลวงปู่ศรีเป็นกัปตันอเมริกานะ หลวงพ่อออดเป็นฮักอะไรเงี้ยคือ แต่ละองค์คือพูดง่ายว่าเก่งแต่ละด้านมาเจอกันนะครับผมคือกลายเป็นรวมอัดมวลมหาวิเศษเข้าไปทำให้เหรียญมีพุทธคุณครบเครื่องนะครับ นะฮะผมบอกแล้วนะฮะเหรียญจตุรพิธเป็นเหรียญที่พุทธคุณสูงมากๆนะครับผมเป็นเหรียญที่พุทธคุณสูงมากๆนะครับใครสนใจนะครับนี่ที่ผมบอกเลยราคาประมาณนี้ครับผมติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0931745565 ครับผม อีกครั้งนะครับ 093-174-565 ครับ เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ อย่าให้คำว่ารู้งี้มาทิ่มแทงจิตใจท่านครับผม พระเก่านะครับ ไม่ใช่พระใหม่ครับผมนะฮะ จะบอกให้นะครับ การจะหาเกจิจะมาปลุกเสกแบบนี้ไม่มีแล้วครับ ประเทศไทยแบบเนี้ยไม่มีแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมรับฟังนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเช่ ธวัชชัยเล่าเรื่องเลยนะครับ ขอบคุณครับ